เลขนำโชคประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 กับหมอดีมาแล้วค่ะ ก่อนจะไปฟังกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้หมอนีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์คือ 1 0 8 โดยคนที่เกิดวันจันทร์สามารถเสี่ยงโชคหน้าสถานศึกษาดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารคือ 2 1 5 โดยคนวันอังคารเสี่ยงโชคหน้าวัดดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธคือ 1 9 2 โดยคนวันพุธเสี่ยงโชคที่สถานสวนสาธารณะหรือตลาดนัดใกล้บ้านดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของคนที่เกิดวันพฤหัสคือ 6 9 8 โดยคนวันพฤหัสสามารถเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ทางออนไลน์ดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันศุกร์คือ 4 3 1 โดยท่านที่เกิดวันศุกร์สามารถฝากเพื่อนซื้อลอตเตอรี่ให้ดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์คือ 9 7 7 โดยคนวันเสาร์สามารถเสี่ยงโชคใกล้ร้านอาหารดีค่ะ มีโชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์คือ 6 4 1 โดยคนวันอาทิตย์เสี่ยงโชคหน้าร้านขายของชำหรือร้านสะดวกซื้อดีค่ะ มีโชค ใครซื้อเลขตัวไหน เม้มมาอวดหมอดีบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกลอตเตอรี่สมปรารถนาทุกท่านค่ะ